ปลือสักอย่างหนึง่งไม่มีใครจับปลือทันหรอกฮะปลือว่ายน้ําแค่นิดเดียวก็พุ่งลงสาบไปแล้วล่ะฮะแม่แม่อย่าห่วงปือเลยฮะปลือเคยว่ายตอนน้าร้อนอย่างเงยออกบ่อยไม่เห็นเป็นอะไรสักทีหนึง่งสบายใจได้เลยครับแม่หายห่วงหายห่วงครับอืมอย่าประมาทนักเลยลูกแม่รู้ไหม ปลาที่ประมาททั้งหลายนะั้นเพ่จะถูกจับไปเป็นอาหารของคนมาตั้งไม่รู้เท่าไร่ต่อเท่าไหร่แล้วนะลูกหรือไม่ได้ประมาทหรอกฮะแม่หรือระวังตัวอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วล่ะนะแต่พอแม่เหือหรือก็ว่ายน้ําออกไปยัง,งผ่อนสระจนพูเป็นแม่ตาไม,ม่ทันหรือเห็นลูกปลาตัวเล็กๆที่เกิดมาใหม่มากมายต่างก็พากันลอยไปตามน้ําและก็ลอยออกนอกสระไปเรื่อยๆ หรือนึกสนุกขึ้นมาจึงว่ายตามออกไปบ้างสำหรับเปือไม่มีทางที่จะตามหลังใครอยู่แล้ว